สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายคาดหัวนะครับ Sofirn H35R นะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นไฟฉายคาดหัวที่ทุกท่านอาจจะเคยเห็นผมรีวิวบ่อยนะก็คือว่าพวกอะไรนะ H05A H05B บางทีมันก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยนะครับนะแต่ว่าตัวนี้ H35R นะครับทุกท่านฟังผมก่อนนะ มันมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจครับเกี่ยวกับตัวนี้นะครับนะผมจะพูดโดยรวมเลยนะครับดูที่กล่องก่อนนะครับนะ H35R นะครับนะแบตเตอรี่ใช้ 18650 นะครับ 3,000 มิลลิแอมนะครับแต่เขาไม่บอกสเปคหลอดมานะครับเขาไม่บอกสเปคหลอดมานะแล้วเจ้าตัวนี้มันใส่หลอดอะไรนะครับนะ ผมจะบอกทุกท่านเลยครับนะเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับนะทุกท่านดูตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับนะ หลอดที่เขาใส่มาตัวนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นหลอด SST20 นะครับและ 5000K นะครับทุกท่าน 5000K เพราะว่าแสงมันติดเหลืองครับทุกท่านผมมีอีกตัวหนึ่งนะที่ได้มาตั้งนานแล้วตัวนี้จะเป็น เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน SST20 นะครับ 6500K นะครับเห็นไหมครับนะ นี่ครับ หลอดมันเหมือนกันเลยนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ย แต่ตัวนี้เป็น 5000K นะเดี๋ยวผมจะเปิดแสงให้ดูด้วยนะครับนะโอเคนะครับขอขยับคืนเหมือนเดิมนะครับปึ๊บนะครับ โอเคนะครับ แต่ขอกลับอันเดิมก่อนนะครับโอเคนะครับนะเนี่ยครับผมมีตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับนะตัวนี้ก็ Sofirn ส่งมาให้แต่ว่าเป็น SST 20นะครับนะโอเคเจ้าตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวมาดูความสว่างก่อนนิดนึงนะครับทุกท่านนะความสว่างเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ เทอร์โบเนี่ย 1,500 ลูเมนครับนะมัน เขาจะไม่มีแสงกระพริบนะครับเขาจะเป็นแสงคงที่ 5 ระดับนะครับนะก็ตั้งแต่ moon นะครับ1ลูเมนนะครับ low 60ลูเมน medium 450ลูเมน high 800ลูเมนนะครับเทอร์โบ 1,500 ลูเมนครับนะประมาณนั้นนะครับ แบตเตอรี่ข้างใน 18650 3,000 มิลลิแอมนะครับการกันน้ำ IPX6 นะครับนะการชาร์จก็กระแสเข้าเนี่ย5โวลต์ 1A นะครับนะ USB-C นะครับ USB-C นะ โอเคนะครับแล้วก็มีแสงแดงด้วยนะครับทุกท่าน5ระดับนะครับ5ระดับนะแสงแดงเขาก็ผมว่ามันก็เป็นแดงแบบน่าจะเป็นแบบ deep red นะครับแดงแดงแบบ deep red นะครับเดี๋ยวมาดู มีความจำนะครับเดี๋ยวมาดูแสงก่อนนะครับนะแป๊บหนึ่งนะครับปุ๊บทุกท่านเห็นไหมครับ มันออกเหลืองครับและตัวนี้ 6500K นะทุกท่านดูนะครับเห็นไหมครับ มันคนละโทนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ขาวเลยนะครับนะแต่นี่จะเป็นเหลืองครับเห็นไหมครับนะ 5000K น่าจะเป็น SST 40 5000K ครับนี่ 6500 นะครับนะอันนี้ 5,000 ครับเห็นไหมครับใครชอบแสงเหลืองเนี่ยนะครับถูกใจเลยครับตัวนี้นะครับไม่ใช่หลอดแบบ กิ๊กก๊อกหลอดจีนนะครับเท่าที่ดูนะครับนะ เนี่ยครับดูความแตกต่างด้วยนะครับนะ เจ้าตัวใหม่เนี่ยนะครับเขาจะใช้โคมแบบ ลึกกว่านะครับนะลึกกว่าตัวรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่ามันจะมีตัวเหมือนตัวรองฐานหลอดด้วยนะครับนะเห็นไหมครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยนะครับนะมันจะลึกกว่านะครับแสงพุ่งนะครับแสงค่อนข้างพุ่งดีเหมือนกันระยะเต็มที่ของมันก็ราวๆสัก100 เมตรนะครับนะเปิดระดับที่พอใช้คือระดับ3เป็นต้นไปนะครับ3 4 5นะครับนะ แต่ว่าแสงเขานะครับทุกท่านนิดนึงนะครับ ตรงแถวนี้นะครับนะเดี๋ยวนะครับตรงแถวนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะติดเหมือนจริงๆแล้วมันไม่เชิงวงแหวนนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นขอบของพวก โคมสะท้อนนะครับมันจะมีประมาณ1เส้น2เส้น3เส้นแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับไม่ได้น่าเกลียดมากก็พอได้นะครับนะพอได้แต่ว่าถ้าเกลี่ยเนียนเนี่ยจะดีมากเลยนะครับนะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับ ทำให้รำคาญมากนะครับนะโอเคนะครับตรงนี้ถ้าแสงปรับปรุงได้จะดีนะครับนะ โอเคนะครับโหมดแสงก็5ระดับครับกดแช่นะครับนะ นะครับ 1 1นี่เบามากเลยครับ1 2 2 2จะเริ่มเดินในป่าได้3 3เนี่ยไม่ร้อนนะครับนะ4 5นะครับประมาณนั้นครับนะครับเนี่ยนะครับส่วนแสงแดงต้องจากสถานะปิดนะครับแล้วเรากดแช่ไว้ ปุ๊บนะครับ5ระดับเหมือนกันครับนะ3 4 5 1 2 3 4 5ประมาณนั้นครับนะไม่มีโหมดกระพริบเลยนะครับนะไม่มีโหมดกระพริบระบบ UI ธรรมดามากนะครับแต่มีความจำนะครับนะ โดยรวมผมว่าผมอยากให้มีโหมดกระพริบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า มันสามารถที่จะ double click เข้าเทอร์โบได้จะดีเพราะว่าเผื่อเราต้องการเข้าโหมดนะครับแรงสุดแบบไวๆอย่างเงี้ยนะครับจะดีนะทีนี้ในเรื่องของ การ drop แสงนะครับการ drop แสงเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ระดับแสงที่คงที่นะครับนะ คือประมาณระดับ3ถ้าเราเปิดระดับ5เทอร์โบแล้วก็ระดับ high เนี่ย พวกนี้ผมไม่แน่ใจนะมันไม่ได้ร้อนมากนะครับมันไม่ได้ร้อนมากแค่อุ่นๆมือไม่ได้ร้อนแบบอึดอัดมือนะครับนะไม่ใช่ร้อนจนถือไม่ได้ มันปรับแสงลงเนี่ยประมาณระดับ3แต่จริงๆแล้วดูแล้วเนี่ยแรงกว่าระดับ3ขึ้นมานิดนึงนะครับแรงกว่าระดับ3ขึ้นมานิดนึงนะครับก็ ระดับ3เขานี่สว่างนะสว่างแล้วก็แสงค่อนข้างคงที่เลยครับแสงดีแสงสวยวิ่งเทรลได้นะครับวิ่งเทรลได้นะครับนะอันนี้ก็คือแบบผมประทับใจเลยนะว่ามันถือว่าโอเคมากนะครับนะในส่วนของตัวนี้คือตอนแรกผมสงสัยว่าทำไมมันแพงนะครับทำไมมันแพงนะก็แต่ก็ไม่ติดใจแล้วครับนะก็ใช้หลอดดีนะครับนะหลอดแดงนี่ก็น่าจะเป็นหลอดพวกตระกูล SST นะครับนะประมาณนั้นนะครับนะโดยรวมประทับใจนะครับนะช่องชาร์จ USB-C ก็ซ่อนตรงนี้นะครับนะทำนองนั้นครับนะโดยรวมโอ้ตัวนี้ใส่หลอด SST 20 5000K มาเนี่ยโอ้ประทับใจมากเลยนะครับนะอันนี้ก็น่าเล่นนะครับนะแต่เขาไม่ได้เขียนไว้นะครับแต่เป็นตัวที่เขาผมขอเขามารีวิวเพราะผมอยากรู้ว่ามีการอัปเกรดอะไรไหมนะครับหลอดอะไรแล้วก็ driver ดีขึ้นไหมแต่โดยรวมประทับใจครับนะผมถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับนะ ราวๆ 400-500 บาทมั้งถ้ากดโค้ดลดได้ก็น่าจะลดลงหน่อยนะครับนะถือว่าคุ้มครับน่าเล่นนะครับนะน่าเล่นโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูแสงภาคสนามกันนะครับทุกท่านว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายคาดหัว Sofirn H35R นะครับนะบนถนนคอนกรีตนะครับนะอันนี้ไม่ใช่ระดับ1นะครับเป็นระดับ low นะครับมันมี moonlight นะครับแต่ว่าโอ้โหเบามากนะครับนะ แสงดีนะครับก็เป็นแสง 5000K นะครับนะอันนี้เป็น medium นะครับนะจริงๆแล้วโหมด low เนี่ยก็พอเดินในป่าได้นะครับ medium กำลังพอดีครับนะสำหรับการเดินป่า นะครับวิ่งเทรลพอได้ไหมก็ พอได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันวิ่งเทรลเนี่ยควรจะไประดับ4ระดับ5นะครับอันนี้ก็ระดับ3นะครับ medium ก็เดินในป่าได้สบายนะครับนะโทนแสงออกค่อนข้างดีเลยครับนะสวยนะครับนะ SST 20 5000K นะครับแสงดีนะครับครอบคลุมถนนแถมพุ่งได้ไกลด้วยนะครับอันนี้ก็ผมพอมองเห็นระยะประมาณ50เมตรได้นะครับอันนี้เป็นโหมด อ๋ออันนี้เป็นเทอร์โบแล้วนะครับทุกท่านนะผมปรับ high ไปแล้วเมื่อกี้นะครับนะเทอร์โบนะครับก็นะครับ เทอร์โบกับ high เนี่ยนะครับมันจะมีการลดระดับแสงเนี่ยนะครับนะมาอยู่ที่ประมาณสัก ระดับ3นะครับนั่นก็คือ medium นะครับนะ เวลา ที่เขานะครับ มีความร้อนนะครับขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะลดมาที่ประมาณ medium นะครับแต่ medium ก็ยังสว่างนะครับนะครับ แต่ผมลอง medium เนี่ยจริงๆ medium ก็แอบ drop นะนิดนึงนะครับเวลาเดินไปนานๆสักพักนะครับนะแต่ก็ไฟฉายก็มีการคุมความร้อนที่ดีครับนะไม่ได้ร้อนมากนะครับแค่อุ่นๆมือนะครับอุณหภูมิวันนี้ต่ำกว่า 25 องศานะครับนะในการออกมาทดสอบไฟฉายนะครับแสงดีครับนะ อันนี้เดี๋ยวโชว์แดงให้ดูนะครับอันนี้แดงเป็นระดับ5เลยนะครับนะก็ ข้อดีของมันคือแสงแดงเนี่ยนะครับนะ มันสว่างมากนะครับมี5ระดับเช่นกันนะครับมีความจำนะครับแต่ไม่มีโหมดกระพริบนะครับแดงก็สามารถที่จะเดินในป่าได้นะครับสมมุติว่าแมงมันตอมหน้าเราใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นแดงได้นะครับนะเพราะว่าแสงแดงเนี้ยแมงก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะครับนะ ก็เขามีความสว่างมากพอครับนะที่จะพอเดินในป่าได้นะครับนะ ข้อเสียคือไม่มีกระพริบแค่นั้นเองนะครับนะ อันนี้โหมด1นะครับนะ low โหมด2แล้วนะครับนะโหมด3นะครับ โหมด4นะครับ แล้วก็โหมด5ของแสงแดงนะครับนะ ก็ค่อนข้างพลังเยอะเลยนะครับนะสำหรับโหมดแสงแดงนะครับสว่างดีเหมือนกันนะครับนะ เป็นคาดหัวที่ผมถูกใจนะครับแสงแรง แสงแดงก็แรงนะครับส่วนแสงขาวก็เป็น SST 20นะครับ 5000K นะครับอันนี้ระดับกลับมาระดับเทอร์โบนะครับนะอันนี้ moon นะครับ low นะครับนะระดับ2นะครับเห็นไหมครับก็2นี่ก็พอเดินในป่าได้นะครับอันนี้ระดับ3นะครับนะ โดยรวมเป็นไฟฉายคาดหัวที่ดีครับนะแล้วก็ค่อนข้างน่าเล่นครับนะ ข้อเสียก็คือนะครับนะมันไม่มีโหมดกระพริบนะครับแล้วก็ไม่มีนะครับ shortcut double click ไปเทอร์โบนะครับนะโอเคนะครับทุกท่านก็คงมีเท่านี้ครับน่าเล่นนะครับตัวนี้นะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับและถ้าสนใจสินค้าก็ลองดูที่มุมล่างซ้ายนะครับของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ